สวัสดีครับ ผมรังสรรค์ชนหงส์นะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งในวิชาการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ Object Oriented Programming ในวันนี้จะเป็นบทที่ 6 นะครับ เรื่องแนวคิดการและหลักการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ ในส่วนของการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุนะครับ การออกแบบแนวคิดและหลักการเขียนวัตถุนั้นจำเป็นมากนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับการเขียนโปรแกรมแบบเชิงโครงสร้างนะครับ ในส่วนของบทนี้นะครับก็เรียนถึงแนวคิดการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ ลักษณะสำคัญของการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ แนวความคิดในการสร้างชุดข้อมูล การวิเคราะห์ระบบเชิงวัตถุ แล้วก็มีแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ แนวคิดของการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ หรือ Object Oriented Concept แนวคิดในเรื่องของการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ ไม่ใช่แนวความคิดใหม่นะครับ อันที่จริงแล้วนะครับ มีการพัฒนาระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ หรือแม้กระทั่งผู้ใช้งานระบบต่างๆ ก็เกี่ยวข้องกับโปรแกรมเชิงวัตถุอยู่เสมอ เช่น การใช้งานโปรแกรมสำเร็จรูปต่างๆ โดยเฉพาะโปรแกรมที่ทำงานภายใต้ระบบปฏิบัติการ Windows ที่ทำงานทั้งในลักษณะเฉพาะเครื่องหรือ Standalone หรือทำงานผ่านระบบเครือข่ายหรือที่เรียกว่า Network รวมถึงเรื่องของการเขียนโปรแกรมแบบพลวัตให้เป็นเรื่องของ web programming ในฐานะของผู้ใช้งานนะครับ หากที่เราไม่มีความเข้าใจถึงแนวคิดพื้นฐานของระบบเชิงวัตถุ ก็อาจทำให้ ไม่ส่งผลเท่าไหร่นะครับ แต่ในฐานะของนักพัฒนาระบบ การเข้าใจแนวคิด และหลักการต่างๆของการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ จะช่วยให้สามารถพัฒนาระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลักษณะสำคัญของการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ นโยบายแนวโน้มของการใช้ข้อมูลที่มีลักษณะที่มีการประมวลผลข้ามระบบเครือข่าย หรือที่เรียกว่าการประมวลผลแบบกระจาย Distributed Information System มีลักษณะแพร่หลายมากขึ้น ดังนั้นความต้องการในเรื่องของการใช้ข้อมูลร่วมกัน การประสานข้อมูลจากหลายแหล่งเข้าด้วยกัน รวมทั้งรูปแบบของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ตลอดจนฟังก์ชันการทำงานที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน ทำให้ลดข้อยุ่งยากในการใช้งานกับผู้ใช้และผู้พัฒนาระบบลงได้ เราจึงควรมีระบบที่สามารถรองรับความต้องการในด้านต่างๆ ดังนี้ โปรแกรมที่มีลักษณะเป็นโครงสร้างระบบที่ดี Modular สามารถเพิ่มเติมได้ตามความต้องการของผู้ใช้ Extendable สามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมได้ Maintainable รวมทั้งมีการทำงานรองรับสถานการณ์ที่ผิดปกติได้หรือ Robust ลักษณะสำคัญของโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับที่พัฒนาตามแนวทางของโปรแกรมเชิงวัตถุ มีลักษณะดังนี้ ลักษณะการสร้างฟังก์ชันการทำงานลักษณะของสิ่งประกอบ หรือที่เรียกว่า component ที่นักพัฒนาระบบสามารถนำไปใช้งานได้เลยทำให้พัฒนาระบบได้รวดเร็วขึ้น ลักษณะของการใช้งานร่วมกันลักษณะของการนำโปรแกรมที่พัฒนาไว้ในระบบที่ 1 กลับมาใช้งานใหม่ในระบบใหม่ ทำให้ลดเวลาในการพัฒนาระบบได้มาก ความสามารถในการปรับเปลี่ยนโปรแกรมที่ได้พัฒนาแล้ว ให้เหมาะสมกับความต้องการของผู้ใช้ รวมถึงสภาวะแวดล้อมของการประมวลผล ทำให้การใช้งานโปรแกรมมีลักษณะยืดหยุ่น และหลากหลายมากขึ้น ข้อแตกต่างระหว่างแนวคิดเชิงวัตถุ และการเขียนโปรแกรมแบบโครงสร้าง ข้อแตกต่างระหว่างการเขียนโปรแกรมแบบโครงสร้าง และการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุนะครับก็คือ การเขียนโปรแกรมแบบโครงสร้างนั้น เราจะมุ่งเน้นการออกแบบระบบงานไปที่ฟังก์ชันการทำงาน ซึ่งแต่ละฟังก์ชันนั้นจะถูกสร้างขึ้นเพื่อแก้ปัญหาในส่วนย่อย และระบบงานที่เสร็จสมบูรณ์ ก็จะเป็นการรวมกลุ่มของฟังก์ชันต่างๆ เพื่อให้ทำงาน ตามความต้องการของผู้ใช้อย่างครบถ้วน แต่ในการพัฒนาระบบงานตามแนวคิดของเชิงวัตถุนั้น นักวิเคราะห์จะต้องพิจารณาว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วมีข้อมูล object ใดบ้างที่เกี่ยวข้องกับในแต่ละส่วนของปัญหานั้นหรือไม่อย่างไร เมื่อได้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องแล้ว จึงค่อยพิจารณาว่าความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูล รวมทั้งฟังก์ชันการทำงานของข้อมูล แต่ชนิดนั้นสามารถทำได้ เพื่อตอบสนองความต้องการของระบบโดยรวม เช่นได้ว่า ข้อแตกต่างอย่างชัดเจนของแนวคิดการพัฒนาระบบทั้งสองประเภทก็คือ ในระบบโปรแกรมแบบโครงสร้าง จะเน้นที่ฟังก์ชันการทำงาน ส่วนระบบโปรแกรมเชิงวัตถุ จะเน้นที่ตัวข้อมูลหรือ Object ในส่วนฟังก์ชันของโปรแกรมเชิงวัตถุก็ยังคงอยู่ จะถือว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งของข้อมูลนั่นเอง ความหมายของระบบงานหรือโดเมน ระบบงานหรือโดเมนนั้นหมายถึงกลุ่มของเรื่องราวที่มีความสำคัญตรงกับที่เราต้องการ แต่ความหมายของโดเมนในทางเขียนการโปรแกรม เรามักจะรวมเรียกว่าโดเมนของระบบ Application Domain ซึ่งหมายถึงระบบงานที่นักพัฒนาระบบต้องการวิเคราะห์ เพื่อสร้างระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ให้เข้าไปแก้ปัญหา หรือช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานในส่วนนั้นๆ ตัวอย่างเช่น การจัดการระบบวิทยาการคอมพิวเตอร์ การสื่อสารวิศวกรรมศาสตร์ ระบบโปรแกรมควบคุมเครื่อง ระบบการแปลสัญญาณทางคอมพิวเตอร์ ระบบการออกแบบทางด้านคอมพิวเตอร์ ในแต่ระบบงานโดเมน ก็จะมีองค์ประกอบเฉพาะอันเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกันโดยตรงกับกลุ่มข้อมูลนั้นๆ ซึ่งเราเรียกว่าตัวข้อมูลหรือ Object ความเกี่ยวข้องระหว่างแต่ละกลุ่มข้อมูลขึ้นอยู่กับลักษณะเฉพาะของข้อมูลในแต่ละกลุ่ม รวมถึงความสัมพันธ์ของระหว่างข้อมูลนั้นด้วยภายในกลุ่ม มีคำกล่าวเกี่ยวกับข้อมูลในเรื่องของการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุว่า All things around us are objects and each of them belong to some domain of interest ซึ่งหมายถึงทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา ถือเป็นข้อมูล และแต่ละข้อมูล ก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มข้อมูล แต่ละ Object จะมีลักษณะเฉพาะตัว ซึ่งแสดงถึงความแตกต่างเมื่อเปรียบเทียบกับ Object อื่น ซึ่งความแตกต่างนี้อาจขึ้นอยู่กับลักษณะทางกายภาพ หรือขึ้นอยู่กับความรู้สึกของผู้ที่เกี่ยวข้อง ในฐานะของผู้ออกแบบ จะสนใจกลุ่มของข้อมูล ในเรื่องที่สามารถนำเอาการประมวลผลข้อมูล ซึ่งข้อมูลที่อยู่ในกลุ่มลักษณะนี้ จะมีเฉพาะ 3 ประการที่ทำให้ข้อมูลแต่ละชุดนั้นมีความแตกต่างกันก็คือ 1. สาระสำคัญทางกายภาพ physical matter โดยการจำแนกลักษณะตามปริมาณ และลักษณะที่เป็นอยู่ ตัวอย่างของตัว substance หรือลักษณะของชิ้นส่วนของเครื่องจักร สัญญาณไฟ ข้อกำหนดของเครื่องคอมพิวเตอร์ ลักษณะสำคัญของสินค้าคงคลัง สีของวัตถุ ตัวแปรต่างๆในการเขียนโปรแกรม ตัวที่ 2 ลักษณะสำคัญที่สามารถวัดและกำหนดได้ Measurable Property โดยการจำแนกประเภทหรือปริมาณตัวอย่างเช่น น้ำหนัก ความลึก ความเร็ว อายุ ส่วนสูง สถานะรวมถึงค่าที่สามารถวัดค่าได้อื่น ตัวอย่างที่3นะครับ ด้วยการที่ใช้ในการเปลี่ยนค่าหรือลักษณะของข้อมูล transformation on substance ซึ่งเป็นวิธีการหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และทำให้ข้อมูลนั้นๆมีการเปลี่ยนแปลงค่าหรือสถานะ เช่น การตัด การแปรรูป การเปิดปิดสวิตช์ การกำหนดเพื่อเปลี่ยนแปลงค่าของตัวแปร การเปลี่ยนที่อยู่ การซื้อสินค้า การนำสินค้าออกจากคลัง เป็นต้น แนวความคิดในการสร้างชุดข้อมูล Abstract Object กระบวนการทางด้านความคิดที่ทำให้เราสามารถรับรู้และเข้าใจได้ว่าในการวิเคราะห์กลุ่มข้อมูลนั้นๆ จะต้องมีการจำแนกประเภทของข้อมูลอย่างไร ต้องมีการวิเคราะห์ถึงลักษณะเฉพาะของชุดข้อมูลแต่ละชุด รวมถึงวิเคราะห์ในเรื่องของความสัมพันธ์ของข้อมูลด้วย แนวทางในการสร้างข้อมูล ตอนนี้เราสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับแบบที่ 1 เป็นการวิเคราะห์แบบบนลงล่าง แบบที่ 2 เป็นการวิเคราะห์จากล่างขึ้นบน การวิเคราะห์แบบบนลงล่าง จะเริ่มวิเคราะห์จากชื่อชุดข้อมูลก่อนนะหรือมีการตั้งชื่อไว้ก่อนนะครับ จากนั้นวิเคราะห์ว่าในกลุ่มนี้จะมีข้อมูลแยกย่อยเป็นชิ้นใดบ้าง ต่อจากนั้นก็วิเคราะห์ว่าในแต่ละกลุ่มย่อยของข้อมูลจะมีลักษณะเฉพาะอย่างไรบ้าง ตัวอย่างเช่น ถ้าต้องการเก็บข้อมูลของนักศึกษาในคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จะเริ่มวิเคราะห์ว่ากลุ่มข้อมูลของเราก็คือนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจ ประเภทของข้อมูลที่เป็นของนักศึกษาจะมีการแบ่งเป็น7ภาควิชา ลักษณะเฉพาะของนักศึกษา เช่นรหัสนักศึกษา ชื่อ นามสกุล ที่อยู่ เกรดเฉลี่ยสะสม สถานะของนักศึกษา เป็นต้น สำหรับการวิเคราะห์แบบล่างขึ้นบน เราจะเริ่มพิจารณาจากส่วนเล็กๆของข้อมูลก่อน ซึ่งก็คือชุดของข้อมูลนั่นเอง โดยพิจารณาว่าข้อมูลแต่ละชุดนั้นมีลักษณะเฉพาะอย่างไร แล้วจึงทำการรวมกลุ่มข้อมูลที่มีความคล้ายคลึงกันเข้าด้วยกัน หรืออาจใช้วิธีแยกของข้อมูล เช่น ความแตกต่างกันออกจากกัน แล้วจึงมาพิจารณาในขั้นสุดท้ายว่าจะตั้งชื่อกลุ่มของข้อมูลที่ได้มานั้นอย่างไร เช่น หากต้องการเก็บข้อมูลของสิ่งที่ให้ยืมภายในห้องสมุดของมหาวิทยาลัย จะเริ่มต้นการวิเคราะห์อย่างนี้ สิ่งที่ยืมนั้นมีอะไรบ้าง คือหนังสือ นิยาย หนังสือวิทยาศาสตร์ ตำราเรียนภาษาอังกฤษ ตำราเรียนภาษาไทย ซีดี ในเรื่องของเพลง ซีดีภาพยนตร์ ซีดีโปรแกรมคอมพิวเตอร์ จากนั้นอาจจะมีการจัดกลุ่มข้อมูลที่คล้ายคลึงกัน เช่น ประเภทของหนังสือ ประเภทของตำรา ประเภทของซีดี ถ้าเป็นประเภทของหนังสือก็มีกลุ่มเช่นหนังสือนิยาย หนังสือวิทยาศาสตร์ ถ้าเป็นตำราก็เป็นตำราเรียนภาษาอังกฤษ ตำราเรียนภาษาไทย ในส่วนของซีดีอาจจะมีตัวข้อมูลเช่นซีดีเพลง ภาพยนตร์ หรือซีดีโปรแกรมคอมพิวเตอร์นั่นเอง เพื่อให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจ และสอดคล้องกับการประยุกต์ใช้แนวคิดเรื่องของการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ โดยใช้ภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งเราใช้กลุ่มของตัวข้อมูลด้วยคลาสและแทนที่ชุดของข้อมูลด้วยวัตถุหรือ Object นั่นเอง ความหมายของระบบหรือ System ระบบหมายถึงกระบวนการเกี่ยวกับการทำงานใดๆ ซึ่งมีความหมายถึงประเภทของข้อมูลต่างๆ ในระบบนั้นๆ การทำงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับข้อมูล โครงสร้างความสัมพันธ์ของข้อมูล สภาวะแวดล้อมในการทำงานอื่น ระบบต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน เราสามารถจำแนกระบบได้ดังนี้ 1. ระบบการประมวลผลของข้อมูล Information System เป็นระบบที่ให้ความสัมพันธ์เกี่ยวกับการรวบรวมข้อมูล การเข้าถึง การเปลี่ยนแปลง การประมวลผลข้อมูล โดยเน้นที่การควบคุมข้อมูลจำนวนมาก โดยความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน เช่น ระบบฐานข้อมูล ระบบการสืบค้นงานวิจัย ระบบการเก็บข้อมูลประชากร ระบบทะเบียน ระบบการสั่งซื้อ เป็นต้น 2. ระบบการจัดการอุปกรณ์ Technical System เป็นระบบที่ควบคุมและจัดการเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆ เช่น ระบบควบคุมอุปกรณ์สื่อสาร ระบบควบคุมอุปกรณ์ทางราชการ ทางทหาร ระบบควบคุมเครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรม เป็นต้น 3. ระบบประมวลผลแบบฝังตัวบนชิ้นส่วน Embedded Real-Time System ระบบนี้จะทำการประมวลผลบนชิ้นส่วนของวงจรที่ฝังตัวอยู่บนอุปกรณ์ต่างๆ เช่น โทรศัพท์เคลื่อนที่ ระบบควบคุมรถยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า รวมถึงอุปกรณ์ควบคุมชิ้นต่างๆ 4. ระบบประมวลผลแบบกระจาย Distributed System เป็นการประมวลผลโดยผ่านระบบทางเครือข่าย โดยต้องมีการติดต่อสื่อสารข้อมูลระหว่างกัน ระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ในระบบ เช่น การใช้โปรแกรมในระบบอินเทอร์เน็ต ระบบการถอนเงินผ่านเครื่อง ATM 5. ระบบการจัดการประมวลผล Software System เป็นระบบที่ช่วยในการกำหนดโครงสร้างและวิธีการต่างๆ ที่จำเป็นต้องใช้ในการประมวลผลข้อมูลทางระบบคอมพิวเตอร์ เช่น ระบบโปรแกรมควบคุมเครื่อง ระบบจัดการฐานข้อมูล ระบบจัดการด้านการสื่อสารข้อมูล 6. ระบบประมวลผลด้านธุรกิจ Business System เป็นระบบการปฏิบัติงานทางด้านธุรกิจ ซึ่งต้องมีการกำหนดจุดมุ่งหมาย ทรัพยากร กฎเกณฑ์ รวมถึงขั้นตอนในการปฏิบัติงาน ระบบงานประเภทนี้จะต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ช่วยในการประมวลผลด้วยหรือไม่ก็ได้ เช่น ระบบการจัดการสินค้าคงคลัง ระบบการรับสมัครสมาชิก ระบบการสั่งซื้อสินค้า เป็นต้น แนวทางในการพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์ นอกจากองค์ประกอบประเภทต่างๆของระบบแล้วนะครับ ในการพัฒนาระบบโปรแกรมของคอมพิวเตอร์เอง ยังมีแนวทางในการวิเคราะห์ออกแบบระบบจำแนกออกเป็น 3 แนวทาง ก็คือ 1. การวิเคราะห์โดยยึดตามการไหลของข้อมูล หรือที่เรียกว่า Data Flow Oriented โดยจะเริ่มการวิเคราะห์ออกแบบระบบ ยึดตัวข้อมูลที่เกี่ยวข้องเป็นหลัก ว่าข้อมูลที่ต้องการนั้น มีจุดเริ่มต้นที่ใด และมีการประมวลผลอย่างไรกับข้อมูลนั้นๆ ในส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างไรบ้าง เมื่อได้ผังการไหลของข้อมูล ตั้งแต่ข้อมูลเริ่มต้นเข้าสู่ระบบจนกระทั่งข้อมูลออกจากระบบแล้ว จึงนำผังนั้นมาวิเคราะห์เพื่อสร้างระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ให้มีการทำงานตามลำดับขั้นตอนดังกล่าว 2. การวิเคราะห์โดยยึดโครงสร้างระบบฐานข้อมูล Data Structure Oriented ในการวิเคราะห์ระบบตามแนวนี้ จะมีการสร้างฐานข้อมูลตามที่องค์กรสร้างไว้แล้ว เมื่อต้องการนำข้อมูลมาประมวลผล จะต้องศึกษาโครงสร้างของข้อมูลนั้นๆ แล้วมานำมาเขียนโปรแกรมประมวลผล ให้สอดคล้องกับข้อมูลที่มีอยู่ 3. การวิเคราะห์ตามแนวทางโปรแกรมเชิงวัตถุ Object Oriented การวิเคราะห์โดยเริ่มจากกลุ่มหรือชุดของข้อมูลที่ต้องการ รวมทั้งความสัมพันธ์ระหว่างชุดข้อมูล เพื่อสร้างโปรแกรมการประมวลผล ให้สอดคล้องกับความสัมพันธ์ของข้อมูลในระบบ การวิเคราะห์ระบบเชิงวัตถุ Object Oriented System Analysis ในเรื่องการวิเคราะห์ระบบเชิงวัตถุ สิ่งที่ต้องกระทำก็คือ การวิเคราะห์กลุ่มของข้อมูล หรือระบบที่จะทำการพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ โดยผลของการวิเคราะห์จะขึ้นอยู่กับ 3 กลุ่มดังนี้ 1. รูปแบบของข้อมูล Information Model เป็นการกำหนดกลุ่มของข้อมูลหรือคลาสและชุดข้อมูลหรือ Object 2. สถานะของข้อมูล State Model เป็นการวิเคราะห์ว่าลักษณะของเฉพาะของข้อมูลนั้นมีชิ้นใดบ้าง ที่มีการเปลี่ยนแปลงได้ และจะมีการเปลี่ยนแปลงอันเนื่องมาจากเหตุการณ์หรือการทำงานใดๆได้บ้าง 3. การประมวลผลข้อมูล Process Model วิเคราะห์ว่าต้องมีการประมวลผลข้อมูลในศาสตร์ใดบ้าง มีข้อมูลที่เกี่ยวข้องอย่างไร โดยคำนึงถึงความสัมพันธ์ของข้อมูลเป็นหลัก ขั้นตอนในการวิเคราะห์ออกแบบระบบเชิงวัตถุ ในการได้มาขององค์ประกอบทั้งหลักทั้ง 3 ส่วนข้างต้น จำต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอนของระบบในการวิเคราะห์ออกแบบระบบ ตามขั้นตอนดังนี้ 1. วิเคราะห์ความต้องการของระบบ หรือที่เรียกว่า problem definition ทำการวิเคราะห์ในส่วนของการทำงานของระบบ และข้อมูลที่เกี่ยวข้อง โดยใช้การวิเคราะห์ตามแนวทางของ use case approach 2. การวิเคราะห์รูปแบบของข้อมูล Model Object Class Attribute and Relationship ทำการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของกลุ่มข้อมูล กำหนดกลุ่มของข้อมูล กำหนดความสัมพันธ์ของข้อมูลแต่ละชุด และกำหนดลักษณะเฉพาะของข้อมูลแต่ละชุด 3. กำหนดเรื่องของการประมวลผลข้อมูล Design Object Oriented System Behavior มีการกำหนด วิเคราะห์การประมวลผลของแต่ละกลุ่มของข้อมูล กำหนดฟังก์ชันการทำงานของแต่ละกลุ่มข้อมูล กำหนดความสัมพันธ์ระหว่างฟังก์ชันในแต่ละกลุ่มข้อมูล เขียนแผนผังความสัมพันธ์ในลักษณะของ use case ตรวจสอบขั้นตอนการออกแบบ 4. การออกแบบส่วนที่ต่อกับผู้ใช้ Process of Interface Analysis and Design ในส่วนนี้วิเคราะห์การใช้งานของผู้ใช้ กำหนดส่วนของการติดต่อระบบ ออกแบบส่วนการโต้ตอบกับผู้ใช้งาน สร้างระบบต้นแบบ ทำการทบทวนระบบที่ได้ออกแบบไว้ และทำการสร้างคู่มือการปฏิบัติงาน 5. การออกแบบเอกสารประกอบการใช้งานของระบบ The process of document design specification ระบบในส่วนนี้ทำการเตรียมเอกสารการออกแบบ ตรวจสอบเอกสารการออกแบบ 6. การทดสอบและการติดตั้งของระบบ Process of final construction System Test and Installation Activity กำหนดขั้นตอนที่ต้องการกระทำ กำหนดความต่อเนื่องของระบบแต่ละขั้นตอน กำหนดทรัพยากรที่ต้องการ กำหนดตารางการปฏิบัติงาน การติดตั้งระบบโดยรวม ทดสอบระบบ และทดสอบระบบหลังการใช้งาน สรุป ขั้นตอนในการวิเคราะห์ออกแบบระบบเชิงวัตถุ แบ่งออกเป็นขั้นตอนหลักๆ 3 ขั้นตอน คือ การวิเคราะห์รูปแบบของข้อมูล ซึ่งจะวิเคราะห์ถึงรายละเอียดของข้อมูลที่ต้องการเพื่อการประมวลผล รวมทั้งเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลในระบบ 2. การวิเคราะห์สถานะของข้อมูล เพื่อให้ความสำคัญพิเศษเกี่ยวกับค่าที่เก็บไว้ของข้อมูล และสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงค่านี้ จะนำไปสู่การสร้างฟังก์ชันเพื่อการประมวลผลของระบบต่อไป 3. การวิเคราะห์เรื่องการประมวลผลของข้อมูล โดยจะวิเคราะห์ในลักษณะของความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มของข้อมูล ระหว่างก่อน นะครับให้เกิดฟังก์ชันการประมวลผล และวิเคราะห์ในเรื่องของความต้องการในการประมวลผลของผู้ใช้งาน ต่อไปเป็นแบบฝึกหัด เพื่อทดสอบนะครับว่า มีความเข้าใจในแนวคิดการออกแบบเชิงวัตถุหรือไม่ 1. จงอธิบายการพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ตาม แนวคิดของการยึดโครงสร้างของระบบฐานข้อมูล ให้อธิบายข้อแตกต่างของระบบ การประมวลผลข้อมูล และระบบการผลด้านธุรกิจ พร้อมทั้งยกตัวอย่างทั้งสองระบบ ประกอบอธิบายด้วยนะครับ และอธิบายว่า ในแต่ละขั้นตอนนั้นของการออกแบบ เชิงวัตถุ ในขั้นตอนที่ 1 และการวิเคราะห์รูปแบบของข้อมูล ต้อง มีการดำเนินการในเรื่องใดบ้าง ขอบคุณครับ พบกันในบทต่อไป ครับ สวัสดีครับ